สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็วิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันใหม่แอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับมีหลากหลายช่องทางมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้ทุกคนนะครับเราจะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินใหม่นะครับของเราในวันนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถถอนได้หลากหลายช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถถอนได้นะครับ ใครที่จะรับเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ใครที่อยู่ต่างประเทศอยากรับเป็น PayPal ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Pocket Plant Merge นั่นเองนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเล่นนี้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าพัน ดาวน์โหลด แล้วก็พื้นที่ในการติดตั้งที่ต้องเตรียมไว้อยู่ที่ หกสิบสี่ เมกะไบต์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็รอให้ระบบทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ อ่ะ มาถึงการติดตั้งแล้วนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าสู่การสแกนความปลอดภัยนะครับผม ปรากฏว่า อ่ะ ปลอดภัยดีทุกคนนะ ผ่านการทดสอบนะครับ เราก็เปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมนะก็เราก็กด agree ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็รอให้มันโหลดนะ Pocket Plant Merge นะครับ แล้วก็ถ้ามันเด้งแบบนี้ก็รอสักครู่นึง แล้วก็รอกดกากบาทตรงนี้นะครับ เป็น ad ของเขาเนาะ อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อยเลย ทีนี้นะครับเราก็กดโอเคต่อ แล้วก็อันนี้คือการ อ่า เล่นประมาณเป็น Plant Merge แบบนี้ทุกคนนะ เป็นการผสมนะ อ่า อันนี้คือเป็นในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ไปซื้อนับในส่วนของ flower ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือยังไม่มีเนาะของผมก็ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่สองนั่นเองนะครับผมนะ ก็อ่า ในส่วนของการถอนเงินนั้นก็คือมีหลากหลายช่องทางนะ ก็คือจะเป็นทาง PayPal นะ แล้วก็ Gcash นะครับ Payeer Dana นะครับ ที ไอ เอ็กซ์ Tron แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ก่อนที่เราจะไป ไปปลดล็อกเมนูการถอนเงินนะครับ เราต้องทำการ หนึ่ง Login Account หรือทำการสมัครสมาชิก โดยการใช้ Gmail หรือการใช้ Google นะครับ ตรงนี้เนาะ สอง Spin หก Time ก็คือไปหมุน Spin หก ครั้งด้วยกันเนาะ ก็ไปที่การสมัครสมาชิกกันเลยหรือ Login นะ กดตรงไอคอนข้างบนมุมซ้ายมือสุดนะครับ อ่ะ กดเข้าไป แล้วก็ทำการกดคำว่า Google แล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะติ๊กถูกนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรากด spin หก time นะกด go ไปเลย ตรงนี้คือเป็นการหมุน spin นะครับ เราก็หมุน spin ให้ครบอยู่ด้วยกัน หก ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ละครั้งที่เราจะหมุน spin นั้นต้องรับชมวิดีโอ แล้วก็พอเราหมุนเสร็จนะเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้รับเป็นเพชรหรือได้รับเป็นเวลา หรือได้รับเป็นเหรียญนะครับ ซึ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเป็นเหรียญเพื่อที่เราจะนำไปทำการถอนเงินนะครับ ผมนะคือสะสมไว้ในการถอนเงินเนาะก็มาดูครั้งแรกเลยนะครับ มันมีโอกาสให้เรา spin อยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ครั้งนั่นเองเนาะแต่ว่าเขาต้องการแค่ หก ครั้งเอาไว้ในการปลดล็อก เมนูการถอนเงินนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับผม เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้รอสักครู่นึงแล้วก็รอกดกากบาทอีกครั้งหนึ่งนี่ทุกคนเนาะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียบร้อยทุกคนเนาะ แล้วก็ระบบจะทำการหมุน spin ให้กับเรานะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ไป ผมได้รับเป็นในสองเหรียญนะครับอยู่ที่ สิบห้า นาทีด้วยกันตรงนี้ได้รับเป็นเวลาทุกคนเนาะสิบห้า นาที และรอประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับเราก็สามารถที่จะมาหมุน spin กันต่อได้นะครับแล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบ หก ครั้งด้วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ผมทำภารกิจนี้ครบ หก ครั้งแล้วนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็หมุนจนครบ หก ครั้งแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้นี่ทุกคนนะ activate now นะครับกดเข้าไปเลยเนาะก็ตอนนี้นะครับทำการปลดล็อกเมนูการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีโอกาสที่เราสามารถถอนเงินได้แล้ว ถ้าหากว่าเรานั้นสะสมเหรียญหรือคะแนนจนครบนะครับสำหรับ PayPal นั้นสามารถถอนได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหก ยู เอส ดี แล้วก็สูงสุดอยู่ที่การ สิบสองจุดศูนย์ ยู เอส ดี นะครับ แต่ว่าที่เราจะโฟกัสที่สุดก็คือเป็นในส่วนของ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะ ช่องทางอื่นก็มี เอ ไอ อาร์ ที เอ็ม True Money Wallet ที อาร์ เอ็กซ์ Tron Dana Payeer Gcash แล้วก็ PayPal นะครับ ในส่วนของการถอนเงิน ของแอปพลิเคชันนี้นะครับสำหรับ True Money Wallet นั้นสามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ สิบ บาทนะครับ ต้องใช้เหรียญอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ สิบสี่ บาทนั้นก็คือต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เหรียญนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ ห้าสิบ บาทใช้เหรียญอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทใช้เหรียญอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับเราก็มาดูในส่วนของเมนูต่อไปเลยนะครับ นี่เมนูการถอนเงินเมนูต่อไปก็คือเมนู spin เราก็ดูแล้วใช่ไหมเมนูบล็อกทุกคนนะ spin ก็คือการหมุน spin ของเมื่อกี้ลุ้นรับในส่งเหรียญเวลาแล้วก็เพชรนะครับผม แล้วก็บล็อกก็คือเป็นในส่วนของหีบทุกคนเนาะเราจะเปิดบล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเดี๋ยวเรามาลองดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอแล้วก็มาเปิดบล็อกว่าข้างในบล็อกนี้มันมีอะไรกันนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วเราก็กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็รอสักครู่นึงแล้วก็กดกากบาทต่อไปนะครับ ซึ่งในนี้นะผมได้เป็นเหรียญนะครับอยู่ที่ สิบ เหรียญก็ถูกใจเลยเพราะว่าเหรียญเราก็จะนำไปแลกเป็นเงินนะครับ แล้วก็รอประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีก็มาเกิดมาปลดมาเปิดบล็อกได้ต่อนะครับ ต่อมาก็คือเป็น task ทุกคนนะ task ก็คือเป็นภารกิจนะครับ อันนี้เป็น daily กับอ่าเป็นต่อชีพเนาะ daily ก็คือเป็นในส่วนของการ merge นะครับ plant ก็คือผสมในสองเลเวลอยู่ด้วยกัน สิบ ครั้ง จะได้ สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ lucky draw สิบห้า ครั้งไปหมุน spin นะครับ ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สิบห้า ครั้งจะได้ สิบห้า เหรียญ แล้วก็อัปเกรด plant time นะครับ หนึ่ง ครั้งด้วยกันตรงนี้นะ ก็จะได้ สิบแปด เหรียญด้วยกันเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้คือเป็นในส่วนของภารกิจตลอดชีพก็คือเป็นการปลดล็อกเลเวลเนาะ เลเวล ห้า เลเวล สิบ เลเวล สิบห้า จนถึงเลเวลที่ โอ้ยเยอะมากทุกคนเนาะ จนถึงเลเวลที่ ห้าร้อย นะครับ ตรงนี้เนาะก็เล่นยาวๆไปเลยนะในส่วนของเกมนี้ แล้วก็ตรงนี้คือเมนูถังขยะนะครับ ประมาณเราก็ลบได้นี่ทุกคนทิ้งไปเลยเนาะ เผื่อว่าอันไหนที่เราตอนที่เราอยู่ในเลเวลสูงๆนะ เราก็ไม่อยาก อ่าเปลืองพื้นที่เนาะ เราก็ไปขายได้เนาะ ส่วนนี้ที่มันล็อกอยู่คือเป็นพื้นที่ที่เราจะเพาะปลูกได้เนาะ ส่วน P ตรงนี้ พี อี ที นะครับ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของการเร่งเนาะ เร่งรายได้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ดูวิดีโอหนึ่งครั้งหรือจะใช้ gem ก็ได้นะ ตรงนี้คือเป็น gem ฟรีนะครับ ที่เหลือเราต้องใช้ gem ประมาณ สามสิบ gem เนาะ อันนี้ก็ สิบ นาทีนะครับ ที่เราจะได้คูณสองนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ส่วน shop ก็คือเป็นการหาเหรียญนะครับ อ่า สิบ เหรียญต่อหนึ่งครั้ง แต่ว่าแต่ละครั้งต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ หมายความว่า เราสามารถหมุน เราสามารถที่จะรับได้ สิบหก ครั้งก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ เช่นเดียวกันกับเพชรก็เหมือนกันเนาะ ครั้งละ ห้า เพชรนะครับ แล้วก็สามารถรับได้ สิบหก ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับ ส่วนนี้คือการซื้อเวลานะครับผม เมนูถัดไปคือ flower pot นะครับ อันนี้เนาะก็ของเรายังไม่ได้ ขึ้นเลเวลต่างๆ ทุกคนนะก็เลยยังไม่มีนะครับผม แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ทุกคนเนาะ ก็อันนี้ต้องใช้เพชรในการอัปเกรดนะครับ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของอ่าดอกไม้นะครับเห็นไหมนี่ทุกคนนะกดเปิดไปเนาะ ผสมกันเป็นเลเวลที่สองนะครับ แล้วก็ ซื้อต่อได้ทุกคนนี่นะเลเวลที่สาม ไม่ใช่เลเวลสามดิเลเวลสองอยู่นะ ปัดเลยผสมกันเป็นเลเวลที่สามทุกคนเนาะ ตรงนี้นะครับก็ จะได้อยู่ที่ แปดสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ สาม เพชร แต่ผมแนะนำเลยให้เรากดดูวิดีโอเราจะได้คูณสองทุกคนเนาะ จาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมนะ ถ้าเราไม่ดูวิดีโอนะ เราจะได้น้อยมากทุกคนเนาะ ก็คืออ่าถ้าเราผ่านเลเวลต่อไปมันก็จะคะแนนก็จะยิ่งลดลงลดลงนั่นเองนะ ก็เลยให้เราใช้โอกาสตรงนี้ในการดูวิดีโอหนึ่งแค่หนึ่งวิดีโอเองนะ เราจะได้คูณสองนั่นเองนะครับผม โอเค ทุกคนเมื่อกี้ แปดสิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เราก็นะครับมีในส่วนพื้นที่เพิ่มนะครับ มีทุกคนนะสองอันด้วยกันนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็สามารถที่ไปซื้อหรือยังนะ flower pot นี่ทุกคนสามารถซื้อได้ แต่ว่าเราต้องซื้อด้วยการใช้เพชรเนาะ ผมก็เลยนะกดตรงนี้เพื่อที่เราจะใช้เหรียญที่เรามีอยู่ หนึ่งหมื่นส องพันหกร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ในการซื้อนะครับแทนที่นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลผมจะซื้อเตรียมไว้เยอะๆเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ผสมไว้นะครับ เพราะว่าเหรียญตรงนี้นะครับผมนะมันก็มีให้เราอยู่แล้วเนาะในส่วนตรงนี้นะมันก็เพราะว่ามันเป็นคูณสองด้วยกันตรงนี้นะครับผมก็เลยอยากขยายให้มันเยอะๆเลยตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็อ่าเดี๋ยวเราจะผสมเป็นเลเวลที่สี่เลยแล้วกันเนาะนี่ทุกคนนะเป็นเลเวลสี่ก็รับไปหกสิบเหรียญเช่นเดียวกันก็คือถ้าเรากดดูวิดีโอเราก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะผมก็ดูวิดีโอจนจบไปแล้วแล้วก็รับไปหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับอันนี้ก็ ซื้อ plant ต่อทุกคนนะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บอ่าผสมเป็นเลเวลสองแล้วก็เลเวลสามนะครับผม ทีนี้ก็ผสมต่อทุกคนนะ จะเห็นว่านะครับในส่วนของเหรียญของเราตอนนี้คือยังไม่ลดเลยทุกคนนะเพราะว่าเอ่อมันมันได้รับจากการที่เราปลูกต้นไม้หลายต้นนั่นเองนะครับผม ก็ผสมเป็นเลเวลสี่หมดเลยทุกคนเนาะแล้วก็ อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็ แบบเมื่อกี้เลยนะทำแบบนี้ตลอดทุกคนนะ อัปเกรดตลอดเลยนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้รับเหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้ นี่ทุกคนนะก็สอง สาม สามก็สี่นี่ทุกคนเนาะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ทำแบบเดิมเลยนะครับ ก็ยังน้อยได้เป็นเลเวลสามอีกอันหนึ่งนี่ทุกคนเนาะ ต่อมาทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวนะครับเราก็ จะทำการอัปเกรดต่อไปด้วยการกดตรงนี้นะเห็นไหมอ่ะมันจะมีในส่วนของเพชรต่อถ้าเป็นเพชรเราก็ยังไม่ต้องอัปเกรดทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับได้อยู่ที่แปดสิบเหรียญก็กดดูวิดีโอต่อไปนะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็กดโอเคไปก็อยู่ในเลเวลที่ห้าแล้วทุกคนตรงนี้นะครับผมนะก็เลเวลที่ห้าโอตอนนี้เหรียญของเราลดลงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะเดี๋ยวเรานะครับจะทำการหาต่อไปทุกคนเนาะ อันนี้ก็อ่านี่ทุกคนนะอันนี้คือจะได้รับฟรีนะครับโดยที่เราไม่เสียตังค์แต่ว่าเราต้องแลกด้วยการดูวิดีโอนะแต่ว่าผมจะไม่ทำด้วยการดูวิดีโอเนาะผมจะทำการใช้เหรียญที่เรามีอยู่ในการอัปเกรดต่อไปนะครับผม สอง สามนะครับแบบมานี้เลยเนาะตรงนี้เราได้ข้างละบวกเก้าเองทุกคนเนาะ บวกเก้าเห็นไหมทุกคนอันนี้เขาเขียนว่าห้าสิบห้าดอลลาร์ต่อหนึ่งนาทีนะครับตรงนี้เนาะ ก็คือว่าถามว่าเรามีดอกไม้นะที่มีเลเวลสูงๆนะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับที่เรานั้น จะได้รับรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมนะอันนี้เห็นไหมเจ็ดสิบเจ็ดนะเจ็ดสิบสามดอลลาร์ต่อนาทีแล้วทุกคนเพราะว่าเรามีดอกไม้เลเวลสูงๆเยอะมากขึ้นเห็นไหม อันนี้คือจะสังเกตว่าถ้าเรามีแค่นี้ทุกคนนะจะได้แค่ห้าสิบเอ็ดเนาะเราแนะนำให้เราผมแนะนำให้เรามี ดอกไม้เยอะๆนะครับเห็นไหมทุกคนนะเป็นแปดสิบเอ็ดทุกคนจากเมื่อกี้แค่ ห้าสิบกว่าเนาะแต่ถ้าหากว่าเรานั้น มีดอกไม้ที่มันเลเวลสูงๆนะครับ มันก็จะยิ่งได้เยอะกว่าทุกคนนะ ประมาณเลเวลห้าหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นเลเวลห้าหมดเลยนะครับผมนะ มันจะแตกต่างกันไหมนะครับ เมื่อกี้คือเลเวลห้า สามอัน แล้วก็เลเวลสี่นะครับไอเลเวลหนึ่งเนาะ อ่า นี่นะครับ เลเวลสองนะครับ เลเวลสาม ปั๊บปั๊บ นี่ทุกคนเห็นไหม ปัดเลเวลห้า สี่อันนะครับ เป็นหกสิบเก้าทุกคนนะ แล้วก็ทำต่อไปนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่า ตอนนี้เหรียญของผมหมดแล้วทุกคนนะ ไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าเห็นไหมตอนนี้ต้นทุนนะมันจะยิ่งสูงขึ้นนะ ถ้าเราซื้อเลเวลหนึ่งนะ เราซื้อบ่อยๆนะมันจะยิ่งใช้ต้นทุนสูงผมลืมดูเมื่อกี้ทุกคนเสียดายมากเมื่อกี้เนาะก็คือนะเราก็อ่าที่จริงก็คือว่าถามว่ามันต้องทุนยิ่งสูงขึ้นเราก็แค่รออย่างเดียวเพราะมันจะได้ของฟรีอยู่เป็นเลเวลหนึ่งอยู่แล้วตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็ ประมาณนี้เลยทุกคนเนาะอันนี้จะได้ประมาณเก้าสิบสอง ต่อนาทีด้วยกันตรงนี้นะครับเป็นเก้าสิบสองเหรียญนะครับตรงนี้ก็ปล่อยให้มันรันต่อไปนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของเมนูต่อไปนะเมนู invite นะ เมนู invite คือเมนูการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็เราสามารถกด invite friend แล้วก็ไปแนะนำคนอื่นมาใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับแล้วก็จากนั้นให้เขามาใส่รหัสเชิญของเราที่เมนูนี้นะครับ ให้เขานะครับมาใส่รหัสเชิญของเรานะที่เมนูนี้ทุกคนนะอ่ะทำไมมันเด้งมาตรงนี้งง มันมันเด้งมันเด้งมาที่ที่ที่โฆษณาทุกคนเนาะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้เองมันเป็น ad ทุกคนเมื่อกี้นะครับอ่ะ input อ่ะนี่ทุกคนนะพอเราจะ input มันขึ้น ad ต่อไปทุกคนเนาะเมื่อกี้มันเป็น ad เนาะใครที่กดไม่ได้เหมือนผมนะครับมันเป็น ad ทุกคนเนาะ รอให้ ad ตรงนี้มันจบก่อนนะครับผม แล้วก็กดกากบาทที่อยู่ข้างบนมุมขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่ใส่ได้แล้วทุกคนเนาะก็ใส่ตามตามที่เราอยากใส่คืออมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนเนาะถ้าไม่มีของเพื่อนก็สามารถใส่ของผมได้เลยนะ P ห้า สาม เก้า สี่ T A Z นะครับแล้วก็กด get now ไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับก็ประมาณนี้เลยในส่วนของวิธีการหารายได้ของเขาคือเป็นการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พออัปเกรดไปแล้วก็ดูวิดีโอไปเราก็จะได้เป็นในส่วนของคูณสองไปนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น ad เนาะส่วนใหญ่แอปแนวนี้นะที่ผมเคยเล่นมาจะมี ad เยอะหน่อยทุกคนเนาะ ก็อันนี้ได้มานะครับแล้วก็กดคูณสองไปแล้วก็ดูวิดีโอต่อไปนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะกดโอเคไปเลยนะครับทีนี้ก็ผสมต่อได้เลยนะครับผม แต่ว่าในส่วนของอ่ารายได้ของเราเมื่อกี้มีน้อยอยู่นะ <laughs> เพราะว่าอ่าเรานั้นไปผสมเกินไปนะเมื่อกี้นะครับ โดยที่ว่าไม่ได้ดูว่ามันมันต้องใช้ต้นทุนเยอะในการซื้อเลเวลหนึ่งเมื่อกี้นะครับผม โอเคนะครับปิดไปเลยนะครับ นี่ก็อยู่ในเลเวลที่ เจ็ด แล้วนะครับผมนะก็กดต่อไปคูณสองนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะโอ้โหทุกคนเหลือแค่ ยี่สิบหก เองทุกคนนะ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้คือเราก็ ไปอัปเกรดนะก็คือแนะนำให้เรามีเจกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีรายได้เยอะๆนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็คือนะครับรายอันนี้ก็คือเป็นเลเวลที่สองนะครับดูสิราคาจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผมนะหากว่าเรานั้นนะครับผมนะคือทำการซื้อเยอะมันก็จะทำให้ ราคามันก็สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะ อ่าก็อัปเกรดไปประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็นะครับอ่าอันนี้คือคะแนนที่เรามีอยู่นะผมเล่นแป๊บเดียวได้อยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบสองแล้วทุกคนนะครับตรงนี้มันก็ได้เยอะหน่อยนะครับผมนะคือถามว่าเราเล่นไปทุกวันแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้โอกาสหมุนสปินไปนะประมาณอีกสิบสี่อันด้วยกันเนาะก็จะยิ่งได้รับอีกทุกคนตรงนี้นะครับผมนะก็ สามารถถอนได้ขั้นต่ำเพียงแค่ สี่พัน สี่พันแปดร้อย เหรียญนะครับเราจะไม่ผิดเมื่อกี้นะ นี่ทุกคน สี่พันแปดร้อย เหรียญก็เท่ากับอยู่ที่สิบ บาทเนาะก็เล่นไปแป๊บเดียวก็น่าสามารถน่าจะสามารถถอนได้เลยตรงนี้นะครับผมนะใครที่สนใจแอปพลิเคชันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะมากดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะในส่วนของวิธีการถอนเงินเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเนาะเป็นการสอนวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ